สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ช่องที่สุ่มสกิน อาร์ วี เดือดที่สุดในประเทศไทยครับผม โอ้ โอเคฮะ วันนี้เป็นวันตรุษจีนนะ ยังไงก็ขอให้ชาวไทยเชื้อเชื้อสายจีนนะ แล้วก็ทุกคนนะ มั่งคั่งร่ำรวยนะ สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ มากิจกรรมวันนี้แน่นๆแน่นอนครับ เปิดมากิจกรรมแรกแลกปองมีแต่ได้กับได้นะฮะ ผมก็บอกลูกค้าผมทุกคนว่าเติมปองอย่าเพิ่งใช้ก่อน มาเล่นกิจกรรมนี้ก่อนนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาจะเชื่อกันบ้างเปล่านะ ไป เราผม ผมอยากรู้เหมือนกันว่าผมอะ มีกี่คูปองวะ ผมจะดูยังไงวะเนี่ย โอ้โห อ่ะ ไม่เป็นไร บวกกันเองแล้วกันนะทุกคน ครั้งแรกเนี่ย มันใช้กี่คูปองผมก็ไม่แน่ใจนะ อ๋อ มัน มันแบบว่าคลิกเลยก่อน โอเค อ่า นี่มันมี ผมมี แปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก นะ ผมไม่รู้ว่าหลังจบแล้วเนี่ย จะเป็นเท่าไหร่นะ แปดหนึ่งแปดหก ผมจำไว้ก่อนนะครับ ไป let's go คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อเหมือนเดิมนะฮะ ไป สิบสี่ คูปองครับผม เพิ่มมา ห้า นะ อันนี้จ่าย ยี่สิบเก้า ได้เท่าไหร่ ยี่สิบเก้า โอ้ ได้เยอะนะ จัดไป เก้าสิบ แปดสิบเก้า จะได้เท่าไหร่ อันนี้มันเหมือนทุกครั้งเลยนะ เป็นขั้นๆนะฮะ โอ้โห แปดสิบเก้า นี้ได้มาเพิ่มอีกขึ้นอีกหลักสิบครับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า จะได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวขอดู final ไปเลยแล้วกันนะ โอ้โห ได้สิบเอ็ดอ่ะ ทุกคน เพิ่มมาสิบเอ็ดนะเนี่ย สามเก้าเก้า โอ้โห เพิ่มมาสามสิบครับ ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะทุกคน อือนี่ได้เจ็ดสิบ เห็นน้ำเห็นเนื้อ เห็นน้ำเห็นเนื้อ ได้เล่น ได้เล่น ได้รู้ ได้ลองฮะ ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะ โอ้โห ได้หนึ่งร้อย เลิศค่ะ เลิศค่ะ ไปค่ะ ขั้นสุดท้าย ขอเก้าเก้าเก้าไป ให้ฉันหน่อย ได้หนึ่งร้อยนะครับ แปดหนึ่งแปดหก เมื่อกี้เพิ่มมาเป็นแปดห้ากว่าๆนะครับ ก็ได้เพิ่มมันสามร้อยกว่าคูปองนะ สามร้อยห้าสิบ สามร้อยหกสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค ไป เราไปดูกิจกรรมต่อไปครับ เรามาต่อกิจกรรม ของเวเรสนะครับ ตอนนี้หลังจากที่เล่นแลกคูปองนะ ผมมี แปดพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ เราก็จะมาค้นหาสกินเวเรสนะ ผมไม่แน่ใจเรื่องกฎกติกาเลยนะ อ่า เขาบอกว่าให้เล่นไปเรื่อยๆนะ เข้าสู่รางวัลอะไรก็ว่าไปนะครับ อ่า แล้วก็เล่นฟรีทุกๆสี่ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นใครเป็นคนที่รอได้เนี่ย ก็ได้เปรียบเลยครับ วิธีการรอนะ สมมุติว่าคุณกดตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งอ่ะ อย่างตอนนี้นะ คุณตั้งนาฬิกาปลุกเลยครับ สิบเอ็ดโมงครึ่งของทุกวันคุณต้องมากดฟรีนะ แล้ววันสุดท้ายคุณค่อยไปเอาสกินนะครับ อันนี้จะแบบเป็นแนวทางการประหยัดที่สุดนะครับ แต่ว่าช่องผมจะไม่ได้ทำให้ดูถูกไหมเออ ก็ตามนั้นนะครับ มีโอกาสได้ อะไรลูกแก้วสักอย่างหนึ่งแล้วมาสุ่มหนึ่งในห้านะครับ โอเค แล้วก็ อย่าลืมกดรับสกินนะครับ ตรงสีปุ่มสีส้มนะ ถ้าอย่างเงี้ยแปลว่าเกลือแลกเกลือไม่ได้นะทุกคน ถ้ามันไม่มีแบบว่า description บอกนะครับ สุ่มสิบครั้งใช้ คูปองเต็มราคาเต็มสองร้อยเก้าสิบนะครับครั้งแรกลดเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เราก็ต้องเอาอยู่แล้วครับผมไปเลย let's go อือหือไม่ได้ครับมันจะมีมีแต้มมีเติมอะไรที่บอกแม้ว่า เอ้ยแลกเล่นฟรีได้ฮัลโหล เลือกยังไงอะเลือกอัตโนมัติใช่ไหมโอ้แลกได้เกลือแลกเกลือได้อย่างนี้โอเคหน่อยนะครับ อ่าสุ่มสิบครั้งไปอีกเรื่อยๆมาไหมลูกแก้วเพื่อน ไปอีก โห แปดพันห้า ฉันจะเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย เอ่อมันไม่มีแบบ แต้มอะไรมาเลยเหรอวะ เนี่ยทุกคนผมพยายามหาแต้มนะ ไม่มีจริงๆครับผมโหอ่ะแลกเล่นฟรีครับ เก้าร้อยคูปองนี้ยังไม่ได้อะไรเลยเหรอไอ ของฟรีได้ไหม ยังไม่ได้อ่ะ โอ้โห ไม่มีการันตีเหรอเรื่อยๆอ่ะเพื่อน คุณพระ คุณพระ อย่านะ มาแล้วครับผมลูกแก้ว Glazed World นะโหลูกแรกได้ยากมาก ลูกแรกมันยากมากลูกยากมันยากแม่ครับผมไปรูปโปรไฟล์เวเลสครับผมหายไป หนึ่งพัน กว่าคูปองได้รูปโปรไฟล์มาครับผมเออ นี่ ให้ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ กดดิครับผมจะไปเหลืออะไร เออแตกพ่ายครับผม แลกเล่นฟรีครับผม ยังไง เออ เรียบร้อยครับผม ยังไงสิบครั้ง แตกครับผม ไม่ไหวฮะไม่ไหวโอ้โหเกลือไม่ไหวเกลือไม่อุ้ยได้ลูกแก้วกี่ลูกอ่ะหนึ่งลูกใช่ไหมถ้าอย่างนี้คือหนึ่งนะ เวเลสแตกไปเลยเพื่อน อันนี้อะไร สกินปุ่มมันยังมีสกินปุ่มให้เราครับผม ไปยังไง เออแตก ต่อครับผม อ๋อมันมีโอเคผมเห็นแล้วเห็นไอ้ตรงไอ้ตรงที่ใช้คูปองไหมการันตีในอีกสามสิบครั้งโอเคแปลว่ามันมีจุดสิ้นสุดทุกคน ขออภัยด้วยไม่เห็นจริงๆไป ต่อครับ แล้วก็ครั้งนี้เราต้องการันตีเหรอ โหการันตีละพันห้าราคาเต็มมันเจ็ดพันห้าว่ะทุกคน มันเอาหนักเกิน รอนะครับผมแนะนำนะใครไม่รีบขอให้รอครับผมแล้วก็อย่าลืมตรงนี้มาแลกเล่นฟรีนะครับ เอาหนักจัดนะฮะแต่ว่าไม่ได้เราเป็นยูทูบเบอร์นะเราก็ต้องเต็มที่นะครับแลกเล่นฟรีได้อีกไหม อีกสิบครั้งครับผม ไป ฟรี ฟรีไป ยังครับอีกครั้งหนึ่ง มันอาการหนักเหมือนกันนะทุกคน โอ้โหเลือกอัตโนมัติฮะแล้วได้เก้าชิ้น โอเค อือ โอ้โหเอาหนักมากครับไปเราผมผมใช้ผมใช้นี่เลย แบบใช้ปกติเลยนะครับ โอเคขอเถอะอย่าสกินเวเลสเพื่อน และแล้วครับผมเราก็เข้าสู่การเหมานะครับห้าสิบครั้งนี้จะเป็นห้าสิบครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ กดดีๆนะทุกคนกดแลกเพื่อเล่นนะอย่าไป อย่าไปกดมั่วนะ โอ้โหเก้าชิ้นครับแลกครับเก้าก็แลกครับผม แล้วสุ่มอีกหนึ่งครับให้มันเป็นสิบไปนะ เพราะว่าราคามันเท่ากันอยู่แล้วทุกคน โอเคนี่เราค่อยๆแลกนะครับเพื่อความประหยัดนะประหยัดเพื่ออะไรวะเนี่ย อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เริ่มงงครับผมว่าไปอีกสิบครั้งน่าจะได้โอเคคราวเนี้ยผมจะแลกของฟรีรัวๆแล้วนะครับอีกสิบครั้งเราจะได้สกินเวเลสแล้วนะ โอเคซึ่งได้เลยจริงๆทำแบบผมเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีนะครับมันต้องต้องค่อยๆแลกค่อยๆแลกไปนะเออแต่นี้ผมแบบประหยัดเวลาของคลิปด้วยนะครับอ่าได้สกินแล้วครับ แปดพันห้าร้อย เหลือ สามพันเจ็ดร้อย เจ็บปวดรวดร้าว มะพร้าวแก้วครับผม แปดพันห้าร้อย เหลือ สามพันเจ็ดร้อย เนี่ย สี่พันแปดร้อย คูปองทุกคน เต็มๆแต่ว่าถ้ารอจนรอรอนะเดี๋ยวมันก็คงจะมีคนคำนวณนะครับผมว่าอยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าร้อย อาจจะได้นะครับสำหรับคนรอนะ สามพันเก้าร้อย ไปเราไปรับสกินอ๋อ เมื่อกี้ผมเล่นกิจกรรมจบไปแล้วทุกคนแล้วผมก็ปิดเบราว์เซอร์ไปใช่ปะสรุปหน้ากิจกรรมมันหายไปเลยต้องรอจนกว่าจะเที่ยงนะครับกว่าจะได้เข้ามารับสกินนะ ไป กดรับสกินกันเลย สามพันแปดร้อย เอ้ยไม่ใช่ สี่พันแปดร้อย คูปองนะโดยประมาณ ถ้าตรงแพ็คร้านเนี่ยจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย เอ้ย สามพันแปดร้อยสี่สิบ บาทครับได้ สี่พันเก้าร้อยหกสิบ คูปองนะแพ็คนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นให้ค้างๆไว้ก่อนสักห้าวินะครับ ใครถามว่าแพ็คนี้มันดียังไงมันเฉลี่ยตก เก้า แพ็คละเก้าร้อยหกสิบครับแล้วก็พอคุณซื้อสี่แพ็คปุ๊บคุณได้สิทธิ์จับรางวัลสี่สิทธิ์อีกนะครับ มาถล่มร้านกันให้ยับยับนะครับ ไปก่อนไปรับอย่างอื่นครับขออนุญาตรีวิวไอตัวหน้าโปรไฟล์กรอบโปรไฟล์รูปโปรไฟล์ก่อนนะครับ รูปโปรไฟล์เนี่ยเมื่อกี้ผมไปส่องนะ ไม่ต้องตกใจครับทุกคนมันจะอยู่ในคลังนะเราไปเปิดทุกอย่างนะครับรูปโปรไฟล์ มีอะไรอีก สกินปุ่มครับผมเดี๋ยวก็ต้องไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ ท่าเต้นนะครับผม ไป ดูดูทุกคนต้องได้ดูนะ อืมต่อไปเป็น ป้ายประกาศตอนคิวไปอีก มา อันนี้ไปสู่ช่วงเวลาการตกแต่งรูปโปรไฟล์นะครับ World นะครับนี่ โอ้โหเหมือน Liliana เลยครับถ้าเกิดว่าดูเป็นรูปนะ แทบไม่มีอะไรแตกต่างเลยผมใช้ตัวถูกใช่ไหมเนี่ยไหนดูเป็นโมเดลดิ โอ้โห คุณ ห้าพันคุณให้หน้าโปรไฟล์เท่านี้เองเหรอวะห้าพันบาทเฮ้ย อ่ะไป ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวสู่ช่วงรีวิวสกินนะครับ ผมขออนุญาตรีวิวแบบ ตัว ไม่เป็นไรเวเลส skin น้อยได้อยู่นะเวเลสเนี่ยมีอยู่ประมาณ สิบเอ็ด skin นะครับเอา skin ที่มีเอฟเฟกต์นะก็คือ Interstellar Council นะครับเอขอไปเร็วๆนะครับแล้วก็มีสยามนาคานะของมีนพิชยานะจ๊ะต่อไปครับเป็นเอสรีเมอร์นะได้มาในถังป๊อปคอร์นไม่ใช่หลังพอพอมันขายป๊อปคอร์นเสร็จปุ๊บผมกินได้หนึ่งถังไม่ได้ผมก็รอซื้อสดนะตามนั้นไปต่อไปครับเป็นระดับ Miracle นะนั่นคือซากุระคูโบกินะครับมีชุดตรงชุดแต่งนะใครรอก็จัดกันไปเลยได้นะจ๊ะต่อไป skin ที่อ่าแล้วก็มีโพซิเลียนนะครับน่าจะเป็นระดับ legend นะอ่าตามนั้นนะครับแล้วก็นี้บับบี้ซัมเมอร์นะครับเป็น limited สีส้มครับ ต่อไปครับเป็น skin นางเอกของเรานั่นคือ Glazed World นะครับ Ruler นะไป skin ธีมตรุษจีนครับมังกรเขียวม่วงจ้า ไปสวมใส่แล้วก็รีวิวกันเลยอ๋อเดี๋ยวครับขออนุญาตดูชุดแต่งนิดนึงนะครับ ท่าเต้นเลยต้องมี ไหน ชุบเดฟแฮปแห่อย่างเงี้ยเหรอ ท่าไหนใส่เข้าไปดิยังไง กระโดดชึบชับไล่ลำแห่แค่นี้เลยท่าเต้น เกิน อ่ะอะไรท่านี้ท่าอะไร ท่าบินสยายฮะ โอ้โห เงาเงาครับ ตามนั้นทุกคน โอเคไปเราไปสวมใส่แล้วก็รีวิวกินกันเลยเดี๋ยวขออนุญาตดูเอฟเฟกต์อีกนิดนึงว่าปรับสุดหรือยังนะครับ ยังเออเดี๋ยวจะไม่ได้เห็น ชุดใหญ่ชุดเต็มชุดโตนะครับ Let's go เรามาดูที่โมเดลนะครับ นี่อ้าวแล้วทำไมอยู่ๆมีแบบว่าพันธมิตรมาวะโอเค มันก็แต่มันห้าพันเพื่อนมันห้าพันเนี่ย คาดหวังมากกว่านี้นิดหน่อยมันไม่รู้ผมไม่แน่ใจว่ามีท่าเดินออกจากฐานไหมโอ้แต่ว่าความดีคือโซ่ของเวเรสเนี่ยครับมันเปลี่ยนระหว่างมังกรเขียวกับมังกรม่วงนะเมื่อกี้เห็นแวบๆมีมังกรเขียวอ่าเนี่ยเห็นปะเปลี่ยนสีเขียวแล้วครับมาดูท่าวาร์ปครับอลังการแค่ไหน อยู่ๆเสียงเกมก็ดับครับผม ยังไง ไหนขออีกทีหนึ่ง แปลงตัวเองเป็นแท่นอะไรสักอย่างแล้วก็บินขึ้นไปนะครับ โอ้ อ่า skill หนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตคูดง cooldown อะไรว่าไปก่อนนะ มา skill หนึ่งนะครับ คือแทงชึกโอ้ก็เป็นแบบเหมือน spiral เป็นเกลียวๆสองสีนะครับ เขียวกับเขียวกับม่วงนะครับ ต่อไปนะครับ เป็น skill สองนะแทงออกไปครับ เป็นสีแบบผสมเด้อ อ่า เป็นสีแบบผสมกันนะครับ แล้วก็ยังไง ถ้า ultimate ครับ โดดแทงเข้าไปนะ กระโดดแทงเข้าไป โอเค กระโดดอีกทีนึง โอ้โห มันสวยตรง ulti ทุกคน ยอมมันตรง ulti นะหนึ่งสองผมเฉยๆนะโอ้นะครับ skill สองแล้ว skill หนึ่งนะ นี่ แล้วคือมันไม่ติดซีซีเหรอวะ นี่ โอ้โห เวลาหมุนครับ มัน มัน random สีว่ะทุกคน เออ มันเป็นก็ห้าพันอ่ะ คุณก็ต้อง random มาให้ลูกค้าแหละนะ เออ นี่ ชึกชึกแล้วก็ปุ่มเนี่ยเป็นมังกรนะ นี่คันโยกก็แบบ ไม่ได้เท่าไหร่ขนาดนั้นอ่ะนะ แต่ว่าก็มันเป็น skin peak สุดของเทศกาลนี้นะครับ ก็ใครอยากโดนก็ร้าน Gor Or For นะ รอบริการเหมือนเดิมจ้า มีอะไรอีก อ๋อ ขอเอา เอ ไอ ไม่อมตะ แล้วก็ขอดูป้ายประกาศนะครับ แล้วก็น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับการรีวิวสกินนะ ชึบ ซึบ เอื้อ นี่ ป้ายประกาศนะครับ ก็ตามนั้นทุกคน จบกับการรีวิวนะครับ ก็ สี่พันแปดร้อย คูปองนะ ใครที่รอได้เนี่ย อยู่ที่ประมาณน่าจะ สามพันเก้าร้อย นะครับ แบบตั้งนาฬิกาปลุกมากดทุกวันนะทุกคน แล้วก็ เออ แล้วก็ดวงดีๆหน่อย สักนิดนึงนะ สม สมมติดวงเกลือๆเลยผมว่าก็น่าจะ สามพันเก้าร้อย เพราะผมดวงเกลือครับ อ่ะ สุ่มให้ดูแบบตึงๆไปเรียบร้อยนะครับ วันนี้จบแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ยาฮู